เมื่อไซตามะเอาจริงกาโร่จะรับมือไหวไหมโลกจะพังหรือเปล่าโลกแตกเพราะพลังของไซตามะกาโร่บีบบังคับให้ไซตามะเอาจริงและพลังที่ไซตามะได้โชว์ให้กาโร่เห็นถึงกับอึ้งกันเลยทีเดียวพลังสุดเวอร์วังอลังการงานสร้างเท่าที่กาโร่เคยได้พบเจอมาพลังเอาจริงของพี่ไซตามะและเพื่อนๆหลายๆคนชอบถามผมว่าเวลาผมสร้างทฤษฎีคาดเดาเหตุการณ์ในอนาคตของวันพันแมนทำไมมันแม่นจังเลยทำไมมันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงๆผมขอตอบเพื่อนๆไว้เลยนะครับณที่นี้ผมมาจากอนาคตเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนแล้วเราจะรอช้าอยู่ใยไปเริ่มกันเลยครับ วันพันแมนในตอนที่ 160 ที่อาจารย์มูราตะได้ลงให้กับพวกเราได้ดูกันก็ถือว่าเป็นการเริ่มการต่อสู้กันระหว่างไซตามะปะทะกาโร่แบบเต็มรูปแบบแล้วและก็มีการเคลียร์ปมต่างๆมากมายเลยครับที่พวกเราสงสัยกันมานานว่าไซตามะกับกาโร่จะสู้กันในลักษณะแบบไหนไซตามะจะเอาจริงเมื่อไรทุกอย่างมันเคลียร์ปมไปแล้วครับในตอนที่ 160 และในตอนที่ 161 ที่กำลังจะลงต่อจากนี้การต่อสู้ของไซตามะกับกาโร่ดุเดือดเร้าใจอย่างแน่นอนกาโร่จะต่อสู้กับไซตามะด้วยทุกสิ่งที่ตัวเองมีและพลังที่สุดเวอร์วังอลังการงานสร้างกับกาโร่ร่างปีศาจร่างสองพลังที่ถูกอัพขึ้นมาอย่างมหาศาลโดยไม่รู้สาเหตุว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่แต่ที่รู้ๆการเพราะความโกรธของกาโร่ที่ไม่สามารถต่อกรกับไซตามะได้ทำให้กาโร่นั้นได้รับพลังนี้มาเพื่อต่อกรกับไซตามะต้องย้ำกันอีกรอบว่ากาโร่เป็นมนุษย์ประหลาดที่มีความสามารถในการพัฒนาตัวเองอย่างสูงและก็มีความสามารถในการพัฒนาตัวเองระหว่างการต่อสู้สามารถพิชิตคู่ต่อสู้ได้จากการเรียนรู้คู่ต่อสู้ในระหว่างที่ต่อสู้กันนั่นเองครับทำให้กาโร่พลิกสถานการณ์มาชนะได้เสมอๆและในคราวนี้กาโร่ได้ต่อกรกับไซตามะกาโร่กำลังเรียนรู้วิธีการต่อสู้ของไซตามะอยู่เพื่อรับมือไซตามะฟังแล้วมันก็ตื่นเต้นเหลือเกินครับกาโร่จะข้ามผ่านไซตามะได้แล้วจริงหรือไม่และกาโร่จะใช้วิธีใดในการจัดการกับไซตามะผมบอกแล้วนะครับว่าผมมาจากอนาคตเพราะฉะนั้นใครไม่อยากรู้เรื่องของอนาคตปิดคลิปไปได้เลยก็หลายๆคนบอกว่าแม่พี่ฟังมาถึงตอนนี้แล้วจะให้ปิดคลิปมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นไปต่อกันเลยดีกว่าครับผมมาจากอนาคตความสามารถของกาโร่ณตอนนี้ข้ามผ่านขีดจำกัดของเหล่าฮีโร่คลาส S ไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นพละกำลังที่มีมากมายมหาศาลความเร็วที่เร็วเวอร์วังอลังการงานสร้างความอดทนของร่างกายไม่ว่าจะโดนอัดโดนกระแทกมานับไม่ถ้วนแล้วกาโร่ก็ลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งแบบแม่อย่าลุกเลยดีกว่าถ้าสู้กับไซตามะแต่กาโร่ก็ลุกขึ้นยืนได้แทบทุกครั้งไปแถมยังมีความสามารถที่สุดโต่งอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือศิลปะการต่อสู้และนี่แหละครับที่จะใช้รับมือกับไซตามะถ้าจะไปวัดพลังความเร็วและความทนทานก็เทียบไซตามะไม่ได้เลยแต่มีสิ่งหนึ่งที่กาโร่เหนือกว่าไซตามะนั่นก็คือศิลปะการต่อสู้วิชาและศิลปะการต่อสู้ที่กาโร่มีมันจะเป็นตัวชี้ชะตาให้กับกาโร่และการต่อสู้ระหว่างไซตามะกับกาโร่ได้เลยครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ และกาโร่จะได้เปรียบไซตามะมากขึ้น กาโร่เป็นมนุษย์ประหลาดผู้ใช้วิชาและมีศิลปะการต่อสู้อยู่ในตัวจำนวนมากมายเลยทีเดียวเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว และกาโร่ก็เรียนรู้วิชาหลาย ๆสำนัก และนำวิชาเหล่านั้นมาหลอมรวมเป็นวิชาของตัวเอง และหนึ่งในวิชาที่สุดยอดหนึ่งวิชาที่กาโร่มี นั่นคือหมัดสายน้ำทลายหิน วิชาที่จะตั้งกระบวนท่าตั้งรับคู่ต่อสู้และสวนกลับคืนไปด้วยความรุนแรง เป็นการอ่านทางของคู่ต่อสู้ว่าจะโจมตีมาแบบไหน และทำการหลบพร้อมกันนั้นก็โจมตีกลับคืนไปด้วยความรวดเร็วทำให้คู่ต่อสู้นั้นไม่มีโอกาสที่จะโจมตีโดน และไม่มีโอกาสที่จะหลบการโต้กลับคืนไป ถือว่าเป็นวิชาที่โกงเอามากๆเลยครับ ผู้คิดค้นศิลปะวิชาการต่อสู้นี้นั่นก็คือซิลเวอร์แฟงฮีโร่ลำดับที่3ซิลเวอร์แฟงมึงอันนี้เป็นความแค้นส่วนตัวระหว่างผมกับซิลเวอร์แฟงครับไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อหาของเรื่องนี้ ซิลเวอร์แฟง มาเร็วเกินไป มาพูดถึงซิลเวอร์แฟงกันต่อ ถ้าไม่แก่เนี่ยสุดจัดนะครับถ้าซิลเวอร์แฟงไม่แก่กาโร่อาจจะข้ามผ่านซิลเวอร์แฟงไปไม่ได้ หรืออาจจะข้ามผ่านซิลเวอร์แฟงไปได้แบบไม่ง่ายครับ การต่อสู้กันระหว่างกาโร่กับไซตามะในตอนต่อไปกาโร่จะเริ่มใช้ศิลปะการต่อสู้เพื่อรับมือไซตามะ เพราะตัวของกาโร่นั้นรู้ดีแล้วครับว่าความสามารถอันไร้เหตุผลของไซตามะ ความเร็วพละกำลังความแข็งแกร่งความทนทานของไซตามะ มันมีมากกว่าตัวเองเหลือล้นเลยทีเดียว เรียกได้เลยว่าข้ามขีดจำกัดไปแล้ว กาโร่ไม่มีโอกาสที่จะใช้ทักษะเหล่านั้นต่อกรกับไซตามะได้ ด้วยความเก่งของกาโร่และการวิเคราะห์ที่รวดเร็วของกาโร่ผมว่ากาโร่น่าจะเริ่มรู้แล้วครับว่าจะต้องใช้ศิลปะการต่อสู้กับไซตามะ เพราะตัวของไซตามะไม่มีศิลปะการต่อสู้เลย ต่อยไปแบบส่งๆก็ต้องแบบส่งๆเลยเนาะปกติก็ไม่ได้ต่อสู้กับใครไม่ต้องใช้ศิลปะการต่อสู้เพราะว่าหมัดเดียวจอดแถมยังไม่มีมนุษย์ประหลาดหน้าไหนหลบการโจมตีของไซตามะแบบต่อยส่งๆได้เลย คือต่อยส่งๆก็จริงนะครับแต่มันรวดเร็วและตูมรุนแรงเหลือเกินครับแม่ไม่รู้จะบรรยายยังไงกับหมัดไซตามะกาโร่จะได้เปรียบไซตามะแบบเต็มรูปแบบแต่กาโร่ก็จะรู้ได้ทันทีครับหลังจากที่ต่อสู้กับไซตามะต่อยโดนไซตามะไม่รู้กี่หมัดต่อกี่หมัดแรงแค่ไหนก็ตามไซตามะยังทำหน้าเออเออราวกับว่าไม่ได้รับการโจมตีเลยกาโร่อาจจะรู้สึกหงุดหงิดและสัมผัสอะไรได้บางอย่างครับนั่นก็คือการไม่เอาจริงของไซตามะและหายนะของโลกของเรากำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่ากาโร่จะท้าทายไซตามะผมบอกเลยครับผมมาจากอนาคตและการท้าทายนี้จะทำให้โลกนี้อาจจะถึงขั้นวิบัติเลยทีเดียวโลกแตกกาแล็กซี่ทลายและจักรวาลสะเทือนกันไปทั่วพิภพกันเลยทีเดียวไม่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างเนี่ยผมต้องพูดให้เวอร์วังไว้ก่อนเพราะพลังเอาจริงของไซตามะนานๆจะโชว์สักครั้งหนึ่งครับแต่เพื่อนๆไม่ต้องตกใจอะไรมากมายนะครับถ้าหากไซตามะเอาจริงขนาดนั้นเนี่ยโลกแตกแน่นอนไซตามะก็คงห่วงโลกใบนี้เหมือนกันครับไม่อยากจะทำลายโลกใบนี้หรอกไซตามะจะเอาจริงให้กาโร่เห็นแค่โชว์ให้กาโร่ได้รับรู้ถึงพลังอันมหาศาลของตัวเองเท่านั้นแล้วไซตามะจะทำอย่างไรล่ะฉากที่หลายๆคนรอคอยมานานแสนนานนับปี2ปี3ปี4ปี5ปี6ปี7ปีก็ยังไม่ออกเนี่ย อันนั้นไม่ใช่ละ ก็ยังไม่มาสักทีเนี่ยจะมาในตอนต่อไปผมเชื่อแบบนั้นนะครับนั่นก็คือท่าไม้ตายการยกพื้น เปลือกโลกยกขึ้นมาบนท้องฟ้าฮะและการต่อสู้ของทั้งสองคนก็จะไปอยู่บนฟ้าแม่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างจริงๆเลยนะพลังที่พวกเรารอคอยกันและการโชว์พลังให้กับกาโร่ได้เห็นของไซตามะก็คงไม่ใช่แค่กาโร่คนเดียวหรอกครับที่เห็นพลังของไซตามะที่เวอร์วังอลังการขนาดนี้คงมีเหล่าฮีโร่หลายๆคนที่เห็นเหตุการณ์แต่ก็คงจะไม่ทุกคนนะครับเพราะว่าฮีโร่บางคนนั้นความสามารถไม่ถึงมองเห็นไกลๆไม่ได้ตรงนี้ก็คงจะเข้าใจผิดกันเล็กน้อยครับอาจจะเข้าใจว่าเป็นฝีมือของคิงก็ได้น่าจะมีฮีโร่หรือประชาชนบางคนนั้นเข้าใจว่าพลังที่สุดเวอร์วังขนาดนี้ต้องเป็นพลังของคิงบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกคิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไรแค่มีคิงอยู่ในสนามรบก็เท่ากับว่าชัยชนะมันมีถึง 100% ไปแล้วครับแม่สุดยอดจริงๆ stand กำลังต่อสู้อยู่ stand ของคิงกำลังต่อสู้อยู่ตอนเนี้ยคือคิงเนี่ยเก่งจริงอ่ะพูดตามตรงเลยว่าเก่งที่สุดในเรื่องแหละโนพันแมนนี่คลิประหว่างกาโร่กับไซตามะนี่ผมแวะมาอวยคิงเฉยเลยครับแม่คิงนี่สุดยอดมากและในตอนต่อไปก็มาเฝ้าติดตามกันนะครับกับความสามารถของไซตามะการเอาจริงของไซตามะการยกพื้นเพื่อโชว์ให้กาโร่ได้เห็นถึงพลังของตัวเองวันพันแมนในช่วงที่กาโร่กับไซตามะต่อสู้กันเนี่ยดูเหมือนว่าอาจารย์มูราตะกับอาจารย์วันจะบีบเนื้อหานี้ลงมาครับการต่อสู้ในต้นฉบับจริงๆนั้นมันยืดเยื้อเหลือเกินแต่ว่าการต่อสู้ในฉบับภาพสวยเนี่ยมันดูสั้นลงไปแบบเห็นได้ชัดเลยครับมันทำให้ผมอดคิดไม่ได้เลยว่าบีบเนื้อหาให้กาโร่กับไซตามะต่อสู้กันจบเร็วที่สุดเพื่อจะได้โชว์มนุษย์ประหลาดที่อาจารย์ทั้งสองคนเก็บซ่อนเอาไว้มนุษย์ประหลาดที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าและการต่อสู้กันระหว่างไซตามะกับพระเจ้ามันจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่พวกเราคิดเพื่อนๆคิดเหมือนผมหรือเปล่าก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยเช่นเดียวกันนะส่วนในคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันก่อนถ้าหากไม่รู้ว่าจะพิมพ์คำว่าอะไรพิมพ์คำว่ารักเพื่อให้ผมรู้ว่าคุณฟังคลิปนี้จนจบในคลิปนี้ร่ำลากันเพียงแค่นี้ครับแล้วพบกันใหม่กับที่ TAR Sport รักทุกคนรักมากๆและวันนี้สวัสดีครับตุ้ม